ตื่นมาเช้านี้ค่ะทุกคน สวัสดีนะคะ รู้สึกว่าวันนี้มีละอองหิมะค่ะ มันก็ไม่ได้หนาวมากนะคะ 1 องศาเอง ดูสิคะ นิดเดียว เราก็ไม่คิดว่ามันจะมีนะ เพราะว่าฝนตกมาตลอดเลย อันนี้น้ำเก่านะคะนี่กลายเป็นน้ำแข็งเลยค่ะ อันนี้ก็เป็นน้ำใหม่นะคะ กบไม่สามารถทำความสะอาด พลาสติกนี้ได้นะคะนี่ เอ้ย เดี๋ยวจะเทให้ เอาน้ำร้อนเทไปเลย เพราะว่าทั้งวันเดี๋ยวมันก็ กลายเป็นน้ำเย็นเหมือนเดิมค่ะ แต่ก็ยังดีที่มันจะไม่แข็ง นี่เอาน้ำร้อนลงไปเลย ย้ายไม่ได้ มันติดน้ำแข็งนะคะ มันย้ายไม่ได้ บางอันก็จะ วางใส่เครื่องไว้ให้แบบนี้ บางอันก็โรยที่เพราะว่าไก่เขาตีกัน บางทีกบก็แยกน้ำมาไว้อย่างนี้นะคะ เพราะว่ามันแข็งค่ะ ต้องเอาน้ำร้อนมาใส่อีก สวนกบก็กลายเป็นสถานบันเทิงของหนูกับไก่ค่ะ ดูค่ะ หนูมันมาเจาะรูเพื่อที่จะมากินอาหาร ของไก่ แล้วก็ ขอบขอบรั้วมันก็ทำรูค่ะ เนี่ย แล้วก็กบไม่สามารถขุดได้นะคะ เพราะว่ามันแข็งมาก ขุดไม่ลงเลยค่ะเนี่ย เยอะแยะไปหมดเลยนน บ่อปลากบมันก็แข็งไปหมดเลยนะคะเนี่ย มันเป็นน้ำแข็งไปหมดเลย มีเฉพาะตรงกลางที่เป็นเครื่องทำงานเท่านั้นค่ะ ที่ยังไม่แข็ง เมื่อวานนี้แข็งกว่านี้อีกค่ะ เมื่อวานนี้ก็มีแค่รูตรงนั้นวันนี้ยังดีหน่อยมันยังแตกออกไปตรงโน้นแล้วละลาย ปลาพอได้ขึ้นมาหายใจหน่อย เดี๋ยวไปเอาอาหารมาให้ปลาสักนิด ช่วงหน้าหนาวอาหารก็ไม่ค่อยกินค่ะ ปลาไก่ก็ไม่ค่อยกิน ไข่นี่แทบจะไม่ได้เลยต้องไปซื้อไข่ที่ร้านซูเปอร์มาร์เก็ตค่ะ เขาไม่ค่อยกินอาหาร น่าจะหนาว แต่ชอบกินผักนะ ดูมารอกินผักนู่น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  อาหารที่ให้ไม่กินนะ ไม่อะไม่ให้ เดินไป สวัสดีค่ะทุกคนพบกันอีกแล้วนะคะ กับกบแม่บ้านเบลเยียมค่ะ วันนี้นะคะที่เบลเยียมอากาศหนาวมากเลยค่ะ แต่ว่าก็ไม่มีหิมะนะคะ วันนี้ก็ไม่ได้ไปไหนเหมือนเดิมค่ะ ก็อยู่แต่บ้านนะคะ เพราะว่าอาทิตย์นี้ ทางครอบครัวของแม่คุณหมอนะคะ เขาจะมากินข้าวที่บ้านนะคะ ช่วงนี้กบก็เลยต้องอยู่บ้านเตรียมของทำความสะอาดบ้านนะคะ เพราะว่าจะมีแขกมาที่บ้านเนาะ แล้วก็วันนี้ก็ลูกสาวมาบ้านค่ะ กบก็เลยทำเมนูไก่อบสมุนไพรค่ะ เย็นนี้นะคะ ส่วนใหญ่แล้วกบก็จะทำไก่อบแบบแค่ปีกไก่อกไก่อะไรอย่างนี้นะคะ เป็นไก่ชิ้นเล็กๆ ครั้งนี้จะเป็นครั้งแรกที่กบใช้ไก่อบทั้งตัวค่ะ จะหน้าตาน่าทานไหมจะประสบความสำเร็จไหม เดี๋ยวค่อยไปลุ้นกันอีกทีค่ะ ไปดูส่วนผสมกันเลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ไก่อบสมุนไพรของกบค่ะ สีเหลืองน่าทานไหมคะทุกคนดูสิคะหอมหอมเลยค่ะ ตอนนี้ก็พร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะ ตอนนี้คุณสามีก็กำลังทำการตัดไก่นะคะ ซึ่งก็ทุลักทุเลค่ะ ตัดไปตัดมาฝรั่งก็งงค่ะว่ามันตัดตรงไหน แล้วตอนนี้สามีกบก็ไม่รู้ค่ะว่าอันไหนเป็นตูดไก่หัวไก่ค่ะ แกบอกว่าอย่างนั้นค่ะ ดูค่ะ ไม่ได้ค่ะ เดี๋ยวกบขอตัดคลิปก่อนนะคะ เดี๋ยวมาดูกันทีหลังค่ะ ไก่ก็เหลือแค่นี้นะคะ เหลือแต่กระดูกนิดหน่อยค่ะ เฮ้กินหมดเลยค่ะ3คนไก่1ตัว เหลือนิดหน่อยค่ะ เดี๋ยวกบจะกินคนเดียวค่ะ กินกับน้ำพริกแจ่วนี่ก็พอค่ะ ดูอร่อยมากเลยค่ะสองพ่อลูก